ลดน้ำหนักกับโปรแกรม Amway ใช้โปรตีนอย่างเดียวลดน้ำหนักจะได้ไหมครับ วันนี้อาจารย์สุชาติมาเล่าให้ฟังครับสำหรับการลดน้ำหนัก นะครับ เป็นการเอาไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายนะครับ ไม่ใช่ การลดเอาน้ำหรือว่ากล้ามเนื้อออกจากร่างกาย และสิ่งที่จะสามารถช่วยในการลดน้ำหนักได้นะครับ จะต้องนะครับมีสารอาหารครบห้าหมู่ เกลือแร่รวมวิตามินรวม รวมทั้งใยอาหาร พวกนี้นะครับ เมื่อร่างกายได้รับแล้วนะครับ ร่างกายจะนะครับ เพียงพอต่อการ นะครับดำรงชีวิต อวัยวะภายในทั้งหลายนะครับ ก็จะได้นะครับ ทำงานเป็นปกติครับ สมองฉลาดครับจะสั่งการลงมาว่าอันนี้นะครับเป็นอาหารครับ แต่สำหรับโปรตีนอย่างเดียวนะครับ มันเป็นหนึ่งในห้าของ ที่ร่างกายต้องการนะครับ โปรตีนนะครับมีหน้าที่ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ และยัง เสริมสร้าง กล้ามเนื้อ เสริมสร้างผิวหนังของท่านนะครับ ผิวหนังเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีผิวหนังที่เต่งตึงนะครับ ก็ทานโปรตีนถึงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถ ช่วยได้ครับ แต่โปรตีนอย่างเดียวนะครับ เอามาลดน้ำหนักนะครับ มันไม่เพียงพอครับ โปรตีน อย่างเดียว เอามาทานเสริมได้ครับ ข้อดีของการกินโปรตีนเสริมขณะลดน้ำหนักนะครับ คือข้อแรกเราจะนะครับอิ่ม นะครับอิ่ม และไม่หิวระหว่างมื้อ นะครับทำให้ไม่ต้องไปกินจุบกินจิบ ทำให้ลดน้ำหนักสำเร็จ สองครับ ตอนลดน้ำหนักร่างกายเรานะครับ จะมี toxic หรือสารพิษนะครับ เจ้าโปรตีนนี่นะครับก็จะเข้าไปนะครับ ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทั้งหลายนะครับ ที่เกิดจากสารพิษนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ โปรตีนเนี่ยสำคัญนะครับ คือนะครับจะเป็น สิ่งที่ ทำให้ อวัยวะภายในของเรานะครับทำงานเป็นปกตินะครับ สำหรับนะครับอาจารย์ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดจะกินโปรตีนนะครับ ก็จะ กินให้มันนะครับ บำรุง สำหรับเด็กก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้ คนป่วยก็ได้นะครับ คนสูงอายุก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้เลยโปรตีนนิวทริไลท์นะครับ ผลิตจากข้าวสาลีถั่วเหลืองแล้วก็นะครับ ถั่ว ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะครับ มีกรดอะมิโนจำเป็นนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ เก้า ตัว และมีกรดอะมิโนไม่จำเป็นนะครับ อีก ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ แปะนะครับ ตัว ส่วนผสมของโปรตีนนิวทริไลท์นะครับ ให้ท่านดูนะครับ ถ้าท่านอยากจะลดน้ำหนักนะครับ ให้อาจารย์เป็นโค้ชนะครับ ก็ พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงไว้ในคอมเมนต์ และกดติดตามอาจารย์นะครับ อาจารย์จะได้ตอบท่านกลับนะครับ อาจารย์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์แชร์ออกไป นะครับ กดหัวใจรัวๆมา คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับ และกดติดตามไว้ครับ สวัสดีครับ